เอาทุเรียนมา พี่ใส่ถุงนิ้วเราเข้มดูครับ พอดีไหมครับหรือว่า ได้
เอาเมื่อวานนี้ ลูกค้าเยอะครับต้องขอโทษลูกค้าด้วยครับผมอาจจะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวเจ๊จะรับออเดอร์หน้าร้านทางเพจนะครับผม ถ้าลูกค้าเยอะ
4 โล 6 นะครับ
ถ้าลูกค้าหน้าร้านเยอะ
แกะเลยนะพี่
เจ๊ก็ไม่มีเวลารับลูกค้าทางเพจนะครับผมต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะ
1,012 บาทครับ
อยากให้ FC แวะมาซื้อที่หน้าร้านเลยนะจะดีกว่านะครับ
ยังสูงพอดีเลย
ต้องขออภัยด้วย
ก็ยังสูงกว่าห้ามเลยป้ามันลง อย่าง
ร้านเฮียรักนี้จะอยู่ที่รามคำแหง166นะครับผม
เรียกว่า
รามคำแหง166แยกที่4นะครับ
ครับผม
ขายอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเลย ตั้งพิกัดไว้เลยก็ได้นะครับผมตาม GPS เลย
ได้โทษเลย
ร้านเฮียรักทุเรียนหมอนทอง เดี๋ยว GPS จะจับมาที่หน้าร้านเลยนะครับ เอาคิ้วเมื่อกี้เพิ่นเอาไปกินมื้ออื่นบ่ลูกแข็งๆอ่ะอ๋อ
แม่น
แกบอกลูกแข็งๆเนื้อเหลืองๆ
เนี่ยแกเห็นเนื้อเหลืองแกแข็งก็เอา
ครับอ๋อแกได้เอา
ยังไงมันก็แซ่บอยู่แล้วนะ
บางที ครับ
อร่อยครับ แกมาได้
สวัสดี FC ช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็ FC ร้านทุเรียนร้านเฮียรักเจ๊มะปรางด้วยนะครับผม วันนี้มาเลยทุเรียนเยอะ โลละ220 บาท
เดี๋ยวจะแถมให้พี่สักพูน
รามคำแหง166
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะแถมให้ได้ปูนะ มันได้น้อยไป ไม่ว่ากันนะพี่นะ
มีแถมครับมันไม่สมน้ำสมเนื้อเฮียบอก
ถ้าพี่ไม่เอาก็ได้นะ <laughs> ล้อเล่นแถมให้
<laughs> เอาเหมือนเดิมครับ
อันเดียวกันเลยพี่เนื้อเดียวกัน
แกจะกินเลย
ไป ชึบ โอเค ของเฮียชิวชิวของพี่เท่าไหร่ครับ
20พี่
20
19 19วะ
วางเลยครับวางเลยพี่วางเลย
ได้ไหม
ลูกกระจายเปียกๆออกข้างในไป ก็เบาไฟนะเบา เบาเดี๋ยวพ่นเนี่ยนอนดีวะ เดี๋ยวพุ่นไฟเสาไฟคุณเบา พุ่นเอาให้พุ่นเลยครับ
เอาดันนี่นะ
ช่วยกันทำมาหากินดูนะ อันนี้ป่ะครับ สวย220ครับ โอเคนี่ เนี่ยรักก็เล่นไปทั่ว สวย
2
37 2 ครึ่ง
นี่ของพี่อยู่นี่20อ่ะ
แกะเลยนะครับเนาะ
แกะเลยใส่ถุงเลย
หน่วยนั้นมีคนเอาเหรอทีละ
ที่ใส่
บ่หน่วยที่รถว่ามัน
เอาไปเล่าเออ
แล้วว่าเนื้อกำลังกิน
สแกนได้ใช่ไหมพี่
สแกนได้ครับ
เท่าไหร่
1,364 บาทครับ
ครับ
โอ้งามครับขอบคุณครับ
เป็นก้อนเลยเนาะ
1,364ไปแล้วนะ
ยืดหามงามพลังงามเลย มาเลี้ยงลูกปุ๊บเลยมาบุเสีย
เอามุมห้ามไว้ข้างหน้าเพราะว่าขายบายพอดีมาครับ
แมน กระชั้นซุ้มกินก่อตรงนี้จะบ่มีนะ
แม่ครับ
บ่ต้องห่วงดอกอะไรพี่
หลายครับ
เรื่องทุเรียนไว้ใจผม
ครับ
จะเปิดไปแล้วเราหารถของเราเลย ช่วงนั้นเหรอ
ใส่ถุงเดียวกันก็ได้
ไม่ได้พี่
มัน
มันจะเล็ก
จะทับกันครับ ต้องจัดไป ถุงละลูกครับเดี๋ยวมันทับกัน เพื่อความสวยงาม
คิวเท่าไหร่รถต่อไป เอาเลยบอลพี่
จัดเลยครับ
จัดเลย
ใช่ครับ
เอาจากหน่วยไหน
หมดหน่วยเดียวก็เอาหน่วยไง ไงเนี่ย
เอาว่าหน่วยนี่
4 โล 5 โล
จัดไปเลย นั่นนี่ได้ปะปัง เนี่ยหน่วยใหญ่สุกไหม สุกไหม น้ำนี่ นี่ขอมาตรงไหนต้องให้เฮีย
เอาสองลูกได้หรือว่าท่านกำลังกิน
นี่
ครับ
ก็ดีครับ นะ
ถูกใจครับผม
นี่แหละเป็นลูกค้า
ผมกับม้าไก่ครับ
เป็นลูกค้า
เอาเด้อคุณเนาะ
นี่ครับพี่ เอ๊ะ
พูดอะ
กดให้รถ
จะเอานิ่มก็นี่ป่ะ เอานิ่มก็นี่ป่ะ
ดูดีวะ
เออนิ่มดูตั้งแต่
นี่ก็ได้ดิ โดดมาได้หนึ่ง เอานะ
เอานี่ครับ
มีการหลังร้านนะครับ39
39เดียว
แกะเลย
เดี๋ยวเลยครับ เอาใส่กล้องให้พี่นะ
มาฟัง เอาใครอยู่
3โล 9 858 บาท
ใส่กล่อง
เอาใส่กล้องให้พี่เลย
เรามาไก่ครับ
มาเบิงมาเบิงมาเบิง
FC ในแฟนเพจ ตาม
เบิงอะไรพี่
มาซื้อถึงหน้าร้านเลยนะแกมาทุกปีครับพี่คนนี้
บ่ได้เลยครับนี่
ต้องใส่
ใส่ถุงไงเลยครับ
ครับ หล่น
กล่องเล็กไป เอา
โอ้โห
เห็นไหน
สวยจริงครับ
เห็นบ่นี่
เห็นครับ
เห็นบ่เบา
เห็นครับกล้องนี้ก็เห็นแจ๋วเลยกลางเลยครับ
เห็นไหน ทำไรย่อยบ่
ยั่ว FC ทางบ้านครับยั่วๆเลยครับ FC ทางบ้าน
พอดีเนื้อมันแน่นมันก็เลยกดไม่ค่อยลง ถุงไงวะเนี่ย แต่ร่นก็ไม่เป็นหยังร่นมันร่นขาดก็ไม่เป็นไร
ล่น
ร่นกับปล่อยร่นมันร่นขาด มันอยู่ในถุงอยู่ อ๋อ วับ ของไอ้คิวเท่าไหร่ครับ
20
21ครับต่อไป
นี่บ่21 21 22
นี่ของเฮีย
เอาเฮีย5 ลูก
อ้าว21อยู่ไหน
21
21เดี๋ยวเขามา
21 ยังเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาก็
เอา 21กลับบ้านนะโอเค
รีให้ ป้าเอากรอบนอกใช่ไหม
กรอบนอกกับแห้ง
แกะไหมฮะ
กรอบนอก2และแห้งกว่านั้นหน่อย3
แห้งก็คือแข็งหรือว่า
ไม่เอาแข็ง
พอสุกพอดี
858บาทครับ
ให้ไม่ใช่ดิ กรอบนอก
แล้วก็หามขึ้นไปนิดนึง
โอเคนะ
แกะหมดใช่ไหมเฮีย
เอ
ครับ
ที่ห่างขึ้นมานิดนึงนะเอาขีดเป็นนั่นหน่อยให้
ครับ อันนี้กรอบนอกหนึ่งแล้ว
แกะ2
ก็คือ
ไหน
แกะกรอบนอกนุ่มในสอง
อ่า
แล้วก็หามนี่แกะไหมเฮีย
คือขีดให้
กีด
กรีดไปเป็นชิ้นโอเค
โอเคนะ
นี่หามเดี๋ยวจำไว้
เฮ้ยเอา อย่าลืมนะดีๆหน่อยนะ
ครับ
ดีเฮียดูเฮียดู
เอาชัวร์
นี่เนื้อหาม
อันนี้
อันนี้หามครับต้องกรีดให้
เดี๋ยวอันนี้ ใครกดยังวะเนี่ย
ยังใส่กระขวดก็ใส่ถุงเฮีย
โอเค
นี่อย่างเงี้ยอย่างนี้สามลูก
โอเคเอาอย่างนี้สามลูก
แล้วก็กรอบนอกในสองลูก
สองลูกนั่นแกะ แต่สามลูกถามนิดหน่อยไม่ต้องแกะ เพียงแต่ขีดให้หน่อย
กรีดได้ไงได้
นะ
ครับครับ
เดี๋ยวไป งัดเอาเอง สวยเหรอ
สวยจัด
เหมือนกันอ่ะ
สวยมากเลย
เหมือนอันไหนเหมือนอันไหน
อันนี้หาม
โอเค
เดี๋ยวสามลูกเดี๋ยวผมชั่งทีนึงนี่นะผมหาเนื้อก่อน
โอเคโอเค
ขอบคุณมากนะครับครับครับผมพี่
ครับขอบคุณครับพี่
ครับ
โอ้มาตรฐาน
ขอบคุณที่อุดหนุน
อาราเบ้ คือเกา อันนี้กรอบนอกสองแล้วกรอบนอกสองแล้วก็หามไปลูกนึง มา เอาใหญ่หน่อยนะเฮียนะ
เอ่อ
เดี๋ยวผมหาให้ นี่ลูกนึง
เอาตามหน่อยไหม
เฮียบอกว่าจัดมา5 ลูกห้าม
ไหน
ของแถมแล้ว เออรถขึ้นมาหน่อยมาเลย ลูกใหญ่หน่อยได้ไหม สวย
ไหนถามหน่อยเหรอ
ตามหน่อยเนี่ย
ไหนดูดิ
ให้เราจับดูก่อน
โอเค
ขีดสามแกะลุกมา ช่างทีเดียวเลย43 43แล้วก็32ข้างหลังคืออะไร32เออ ใช่36อันนี้ขีดสามลูกนี้ก่อน41 48ไป
ห้าลูกใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ย
โอเคเท่าไหร่
ก่อนเดี๋ยวได้กัน ก็ยังขอพูดนะ เก็บครับ บอกพูดพ้นหัว อันนี้กรีดลูกสามลูก กรีดผ่าหลังไหมฮะผ่าหลังไหม
ด้วย
อ่า
โอเค
อันนี้กินวันไหนเนี่ยพรุ่งนี้มะรืนนี้
ได้ โอ้จะให้ลูกให้ พวกนี้มันชอบกินหามนิดหน่อย
ครับ
แต่ถ้าพรุ่งนี้สุกเลยอ่ะ
พรุ่งนี้ก็กำลังดีกรอบนุ่มใน
พอดี
โอเค
ครับ
20 โลพอดีนะจ๊ะ
เท่าไหร่
4,400ค่ะ
โลนึงเท่าไหร่ โลนึงกี่ตังค์
ตัวหนึ่ง 220ครับ
รวม 220ลด งั้น
ทำมา100หนึ่งไป เอาแบงค์500ก่อน ทำมา100เดียว ไม่ได้ทำมาพัน
<laughs> ไม่ลดนึกว่าฮะลดเข้าใจว่านึกว่า5,000 ครับผมขอบคุณครับ
โอเค
โลเก้า 32กี่ลูกแล้วสองแล้วใช่ไหม
ร้านอยู่รามคำแหง166ครับคุณนวลใจครับผม
บอกว่ามา
มีส่งเฉพาะในกรุงเทพนะครับ ภาคอีสานครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มาไปสองลูกเลย เผื่อไป ให้ วันไปได้ก็ ไป
กับคิวนี้เฮียบอกจัดมา5ลูกกรีดไป
ไม่ครับ ไม่ป้าให้เขาเขียนไว้แล้ว
2 ลูก ผ่าไป
เขียนเป็น
3ลูกเขียนไปเป็นพูเอานะ
ภูแล้วก็เขียนได้เลย
ไปแกะเอาถึงบ้าน
เพราะว่ามันยังห่างอยู่ โอเคนะพวกนี้ยังชอบห่าง โอเคนะ
สวยครับ
โอเค เราต้องไปกลับแล้ว
ยั่วๆครับผม ระวังรถครับเฮีย
เบา
ว้าว สวยครับ
ของเฮียเท่าไหร่คิวเท่าไหร่ครับ
22
22
23
23ของเฮีย
23เหรอ
อ๋ออยู่ด้านหลังครับ ของคุณป้า
24อยู่นะครับ
ครับผม
23แล้วก็24ต่อผมเลยนะต่อเฮียเลยนะ
ใหญ่ภูเต็มครับ
ลูกใหญ่คือเต็มจัดเลยครับเฮีย
ให้เขาเลือกให้ผมเขาอยากให้ ผู้ใหญ่ภูเต็ม เอาเลย
ลูกใหญ่
ถูกนะครับพี่
กินว่าเป็นนะ
ผู้ใหญ่ภูเต็ม ไปรถช่วยเปียวมาอีกสัก เชียงหน่อยไป ส่วนมากอยู่ในรถมันจะ สวยลงมาก็สวย
<laughs> ใช่ใช่ครับสวยจริงครับ เดี๋ยวดู
ครับ
อันนี้ลูก
ใหญ่ๆนะ
สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับลูกเนี้ยลูกที่ห้าของเฮียนะ ลูกนี้เหรอครับ
ผมยัง ใส่กล่องให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้ตามตอนบอกมาใส่ให้ได้เลยไหม
ใส่หน่อย ใส่กล่องหน่อย
ลูกอยู่มือเลยลูกเดียวไหม
ไม่พอใส่สองกล่อง
ครับเดี๋ยวให้บ่าววุฒิจัดลูกใหญ่ๆมาให้ครับ
ไม่ใหญ่ภูเต็มๆนะ อยู่ไหม
ดีครับเนี่ย ผมก็เก็บไปเข่งเลย
ตอนนะครับ
หยิบไปเลยพี่หยิบไปเลย ไป
ได้
ได้ เป็นไงเฮียถูกใจไหมเฮียเต็มเต็มเลยไหม
ของเราเอาแบบไหนกรอบนอกนุ่มใน
ไปเลย
ไหนก็ได้
ครับ
ไปลูก
กับคิวนี้ก็5ลูกครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้ก่อนนะบ๊ายบายครับ FC แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
นี่ของเฮียไปเก็บให้เฮียไป5 ลูกนะ